คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณวิเคราะห์ตัวเลข โดยคำนวณจากสถิติย้อนหลังเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ คลิปนี้เรามาเจอกันในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาดูเด่นล่างกันนะคะ คลิปนี้เราจะนำเป็นสูตรใหม่ ยกชุดเลยนะคะ เด่นล่างนะคะ เด่นล่างสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกับหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่นะคะเราคำนวณงวดที่ผ่านมาได้หกแปดสี่ผลรางวัลออกสี่เจ็ดหกเจ็ดสี่ สี่เข้าไปที่หน่วยล่าง เรามาดูงวดนี้กันค่ะ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดเด่นล่างของเราคำนวณได้ศูนย์ สอง แปดนะคะ เราไปดูปักหลักกันค่ะปักหลักสิบล่างนะคะเรามาดูปักหลักสิบล่างกันค่ะสิบล่างเราใช้สองสูตรนะคะแอดใช้สองสูตรชนกันแต่ถ้าสมาชิกรักชอบสูตรไหนก็หยิบจับนำไปใช้นะคะสูตรแรกเราใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกสามคงที่สูตรที่สองเราใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะคะงวดที่ผ่านมาสูตรแรกคำนวณได้สองห้าเจ็ดสูตรที่สองคำนวณได้เจ็ดเก้าหนึ่งสอง สองสูตรนี้ชนกันที่เลขสองและเลขเจ็ดนะคะงวดต่อมาผลรางวัลสองตัวล่างออกเจ็ดสี่นะคะเจ็ดเข้าไปที่สิบล่าง เรามาดูการคำนวณงวดนี้กันค่ะสี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะคะแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามสูตรแรกนะคะปักหลักสิบล่างเราคำนวณได้แปดหนึ่งสาม สูตรที่สอง สี่บวกกันสองครั้งได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะสิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามสูตรที่สองนะคะสิบล่างเราคำนวณได้แปดศูนย์สองสามเรานำสองสูตรนี้มาชนกันจะชนกันที่เลขแปดแล้วก็เลขสามนะคะ ไปต่อกันที่ปักหลักหน่วยล่างกันนะคะ ปักหลักหน่วยล่างหรือว่าหลักร้อยบนของเรานะคะสูตรเราใช้หลักร้อยบวกกับสิบบนหนึ่งครั้งนะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มาวางนะคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดใส่เจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหก หลักหน่วยล่างเราคำนวณได้เจ็ดแปดสี่หกงวดต่อมาผลรางวัลออกสี่เจ็ดหกเจ็ดสี่ สี่เข้าไปที่หน่วยล่างนะคะ งวดต่อมาค่ะเจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ดนะคะใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์หน่วยล่างเราคำนวณได้หนึ่งสองแปดศูนย์นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่เราจะย้อนไปดูหน่วยล่างสูตรเดิมนะคะเดินต่อสูตรที่ผ่าน งวดที่ผ่านมายังเดินอยู่นะคะเราไปดูกันค่ะหน่วยล่างสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมงวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้แปดเก้าศูนย์สี่ผลรางวัลออกสี่เจ็ดหกเจ็ดสี่ สี่เข้าที่หน่วยล่างนะคะเรามาคำนวณงวดนี้ค่ะสี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะคะแปดบวกหกเป็นสิบสี่ค่ะสิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะคะหน่วยล่างสูตรเดิมนะคะเราคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งห้า แต่แอดชอบสูตรสูตรเดิมนะคะเก้าศูนย์หนึ่งห้าอ่ะเราจะ ไปพิจารณากันเนาะอ่ะเราจะไปต่อกันที่ปักหลักบนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปปักหลักสิบบนกับหน่วยบนนะคะเรามาดูสิบหน่วยบนกันก่อนค่ะ สิบหน่วยบนนะคะแอดใช้สองสูตรอ่าเรามีสองสูตรสูตรคู่คี่นะคะอ่าสูตรแรกเราใช้หลักร้อยบวกกันสามครั้งบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ สูตรที่สองหลักร้อยบวกกันสามครั้งบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะคะอ่าสูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้สี่หกแปดศูนย์สูตรที่สองเราคำนวณได้เจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสูตรไม่ชนกันนะคะจับมัดกันอ่าผลรางวัลงวดต่อมาออกสี่เจ็ดหกเจ็ดสี่นะคะเจ็ดกับหกนะคะมาสูตรละตัว อ่าเรามาดูงวดต่อมาค่ะ สี่บวกกันสามครั้งได้สิบสองนะคะสี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองนะคะใส่สองนับไปทีละสองแต้มนะคะก็จะได้สอง สี่ หก แปดอ่าสูตรที่สองนะคะ สี่บวกกันสามครั้งได้ สิบสองนะคะสิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าใส่เก้า แล้วก็นับไปทีละสองแต้มเก้า สิบเอ็ดใส่หนึ่ง สาม เจ็ดสูตรที่สองเราคำนวณได้เก้า หนึ่ง สาม เจ็ดนะคะเป็นเลขคี่สูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้เป็นเลขคู่สองสูตรไม่ชนกันนะคะอ่าเราสองสูตรเรานำสองสูตรนี้จับมัดกันเป็นสิบหน่วยบนนะคะอ่าไปดูปักหลักสิบบนกันต่อค่ะ สิบบนนะคะสิบบนแอดใช้เป็นห้าตัวนะคะอ่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ จะเดินหน้าต่อไปหรือไม่อย่างไรนะคะนำไปพิจารณากันสูตรทุกสูตรเราย้อนหลังแล้วเดินทุกสูตรนะคะแต่ว่ามีสูตรไหนจะเดินต่อไปไหมนะคะ สูตรเราใช้หลักร้อยบวกกันสามครั้งบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่เราคำนวณได้ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ดผลรางวัลออกสี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ดเข้าไปที่สิบบนนะคะ งวดต่อมาค่ะเรามาคำนวณกันนะคะสี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้า เป็นยี่สิบสามนะคะใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ สิบบนเราคำนวณได้สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ค่ะ ไปดูหน่วยบนกันเลยนะคะ เราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยค่ะ หน่วยบนนะคะสูตรเราใช้หลักร้อยคูณห้าบวกสามคงที่ ห้า สอง สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าหน่วยบนเราคำนวณได้สาม สี่ หก เก้างวดต่อมาผลรางวัลออกสี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่นะคะ เรามาดูการคำนวณงวดนี้กันค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าหลักหน่วยบนเราคำนวณได้ตัวเดิมนะคะสาม สี่ หก เก้าค่ะ เราจะไปจับคู่นะคะจับคู่สองตัวล่างแล้วก็สองตัวบน สองตัวล่างนะคะสองตัวล่าง สองตัวล่างแอดจับ หน่วยล่างกับ สิบล่าง สองสูตร ทั้งหมดเลยนะคะสองสูตรทั้งหมดแต่เราจะคัดตัดเด่นนะคะตัดเด่น สิบหน่วยล่างนะคะ สูตรหน่วยล่างเก่าก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งห้าตัวใหม่ก็จะเป็นหนึ่งสองแปดศูนย์แอดนำมารวมกันทั้งหมดเลยนะคะ เด่นเก้านะคะงวดนี้จะเด่นแปดเด่นเก้านะคะแอดเน้นไปที่เลขเก้าแอดนำ เด่นล่างนะคะสามสูตรนี้มาตัดนะคะจะเน้นอยู่ที่ ชุดนี้จะเน้นที่หกชุดนี้นะคะสองแปด สองเก้า สามแปด แปดสอง แปดห้าแล้วก็แปดเก้าอ่าแปดเก้านี้จะเน้นเป็นพิเศษนะคะอ่า บนล่างเลยนะคะอ่า เด่นแปดเด่นเก้านะคะแอดจับรวมกัน อ่าดูสูตรสองตัวบนค่ะอ่าสองตัวบนกันนะคะสองตัวบนนะคะก็จะมีเก้าสี่ สามสี่ หกเก้า เก้าหก สามหก หกสาม อ่า ส่วนสามตัว แอดจับให้ได้แปด ชุดนะคะก็ถ้าไม่ชอบที่แอดจับ ถ้าไม่ชอบอ่าตัวที่แอดจับให้ก็ สมาชิกลองจับเองนะคะรักชอบตัวไหนจับไปค่ะ อ่ะสี่ตัวนะคะแอดจับไปที่แปดเก้าหกสามกับเก้าแปดห้าสามนะคะอ่าส่วน ตัวกันนะคะกันไว้นะคะอ่า รัฐบาลไทยของเรานะคะ อาอาจจะนำรัฐบาลไทยของเรามาออก สถิติ ก็มีเห็นมานะคะอ่าลองลองติดไว้นะคะแปดสามสามแปด อ่า ห้าแปดแปดห้าแล้วก็ห้าสามสามห้าอ่า เลขเด่นจากหวยรัฐบาลไทยเรานะคะเผื่อเดินตามมา เผื่อจะเดินตามมาลาวพัฒนานะคะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีค่ะคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ